สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงโดยรวมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 นะของชาวราศีมังกรค่ะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมนะคะ เรามาดูในเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องการงานค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมักจะพบเจอปัญหาในเรื่องของการงาน ระหว่างสิ่งที่คุณอยากทำกับสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน มันทำให้คุณ มักที่จะรู้สึกเบื่อกับการทำงานได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ไม่มีพลังสำหรับการทำงาน รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าปกติ ทำให้ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเอาตัวเอง ไว้ในความรับผิดชอบที่สูงมากๆนะคะ ไม่เช่นนั้นคุณจะตามใจตัวเองมากเกินไปค่ะ และทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าสิ่งใหม่ที่คุณจะทำในตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ การรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่นะคะ จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากกว่า ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการสื่อสารต่างๆเพิ่มเติม โดยเฉพาะการสื่อสารที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร มันมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการเข้าใจผิด การโดนโกง หรือความผิดหวังในด้านการเจรจาบางอย่างนะคะ ดังนั้นหากเป็นไปได้นะคะ ควรที่จะใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารให้มากขึ้น รวมถึงการทำสัญญา ตกลงต่างๆเพิ่มเติม จึงจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง และคอย และให้ความรอบคอบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะในสิ่งใหม่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเอง มันน่าจะเป็นไปได้อะค่ะ หากคุณนะคะทำงานอิสระช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเติมแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะมากๆนะคะ ไม่เช่นนั้นการทำงานของคุณจะค้างแล้วก็คุณจะทำทุกอย่างได้ไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนดค่ะ ระวังการตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้คุณขี้เกียจเกินกว่าปกติ พยายามผลักดันตัวเองนะคะให้มากขึ้น อาจเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือว่า จะช่วยให้คุณนะคะมีแรงกระตุ้นในการทำงานกว่าเดิมค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องของการจัดการตารางเวลาต่างๆมากกว่า ที่ควรจะเป็นนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการเงินเล็กน้อยนะคะ โดยเฉพาะการใช้จ่ายที่คิดว่ามัน คือการเติมความสุขให้กับตัวเอง มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการออกท่องเที่ยว หรือก็การพบปะเพื่อน หรือว่าการพบเจอผู้คนต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องการเงินสำหรับคุณค่ะ แต่มันจะทำให้คุณนะคะเสียเงินไปกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะ มันมีแนวโน้มที่คุณจะใช้จ่ายกับการเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปพบปะผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อผ้าใหม่ การปรับลุคหรือว่าการทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นนะคะ การวางแผนในเรื่องของการเดินทางเพิ่มเติม จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะคะ เนื่องจากการเงินของคุณในช่วง 1 เดือนนี้มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้คำนวณก่อนนะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะมีอิทธิพลมาจากช่วงที่ผ่านมาการเงินของคุณค่อนข้างเติบโตทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะใช้จ่ายยังไงก็ได้ แต่ในเดือนนี้นะคะ จะต้องเป็นจุดที่ต้องระวังเพราะว่าการใช้จ่ายโดยที่คุณตามใจตัวเองมากเกินไป มันจะทำให้คุณเจอกับปัญหาได้ค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดนะคะ มีแนวโน้มที่จะพบเจอกับเรื่องของความรู้สึกเก่าเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า เข้ามาให้คุณรู้สึกสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ แต่ความจริงแล้วนะคะ มันคือความคิดที่คุณกำลังอ่อนไหวแล้วก็คิดไปเองค่ะ ความรักของคุณนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ซึ่งถึงจะน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ แต่บางครั้งคุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมด้วย เนื่องจากมันมีแนวโน้มที่บุคคลที่มีแฟนอยู่แล้วเข้ามาหาคุณนะคะ สภาวะความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้มันพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการผิดศีลธรรมในเชิงของความรักได้ง่าย ยังไงก็จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แล้วก็มีความสุข หากคุณคบหาดูใจกับใครบางคนอยู่นะคะ มันอาจจะพูดถึงในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเพิ่มเติมค่ะ คุณอาจจะได้พบเจอกับครอบครัวของอีกฝ่ายเยอะขึ้น มีการพูดคุยในเรื่องราวต่างๆของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มที่จะพัฒนา แล้วก็จะเกิดความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องเผชิญกับปัญหากับเรื่องราวของผู้ใหญ่เพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะสำหรับการทำนายในช่วงเดือนมีนาคมก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาติดตามกันใหม่นะคะในเดือนเมษายนนะคะ ใครที่ถูกใจในคำทำนายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ